สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับเช้าบ่ายนะครับรอบปกตินะครับแล้วก็รอง VIP นะครับในสูตรนะครับเน้นไปในรอบปกติรอง VIP นะครับพี่ๆก็คือว่า ถ้าเกิดนะครับใครชอบรอบ VIP ก็เอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับพี่ๆเนาะนะครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้วันที่สี่ของเราโอ้ แตกสามตัวนะครับในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ในรอบเช้านี่ก็มาในตัว จับคู่เนาะนะครับผมก็แล้วก็ศูนย์นี่ก็มาในรอบ VIP นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับก็ถือว่า ปีใหม่เนาะปีใหม่ สองพัน นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ถือว่า ปังนะครับก็ถือว่าปังเนาะคลิปแรกของเรา เพราะว่าหยุดมานานนะครับสำหรับนิเคอินะครับผม ก็มาดูในรอบเช้าที่ผมให้ไปผมให้วิ่งสี่ลูดศูนย์ไปนะครับ VIP แปดสองศูนย์ กับ เก้าหก นะครับผม ของเราในผิดแต้มเดียวนะครับอันนี้แปดสองศูนย์เนาะอันนี้สองศูนย์เก้านะครับผม ผิดแต้มเดียวนะครับพี่ๆ ก็นะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่สองศูนย์นะครับผมแต่ว่าจับคู่ผมไม่ได้จับให้เนาะเพราะว่าหลักสองผมเอาไปเป็นเอาไปเป็นหลักร้อยนะครับผม ส่วนเก้าหกไม่มีนะครับพี่ๆส่วนในรอบปกตินะครับสี่หกหกกับแปดสี่ของเรามาเข้าในตัวกับ สี่แปดนะครับแปดสี่นะครับวิ่งสี่มานะครับผม เน้นสี่หนึ่ง สี่เจ็ดเนาะมาแปดสี่นะครับผมในรอบปกติรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพระเอกของเรานะครับผมให้วิ่งศูนย์รูดหกไปนะครับปกตินะครับหกแปดหกกับหกสี่นะครับใครวิ่งรูดที่หกนะครับพี่ๆมาเด้งเด้งนะครับมาเด้งเด้งแล้วก็หกแปดแปดหกเน้นเน้นนะครับผมแล้วก็แตกสามตัวนะครับผมให้หกหกแปดไปเนาะอันนี้ออกหกแปดหกนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสลับในรอบบ่ายนะครับได้เฮกันไปนะครับแล้วก็รอบ VIP ศูนย์สี่แปดกับแปดศูนย์ของเราก็มาเข้าเน้นๆอีกนะครับวิ่งศูนย์ นะครับศูนย์แปด แปดศูนย์เน้นๆเลย นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆส่วนแนวทางวันนี้ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถรู้ได้เนาะว่าแนวทางเขาจะมาตัวไหนเลขไหนนะครับแต่ว่าผมก็ทำมาจากสูตรคำนวณเนาะแล้วก็เอามาให้พี่ๆนะครับได้รับชมเป็นแนวทางกันนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผม ในวันนี้นะครับวันที่ห้านะครับพี่ๆวันที่ห้านะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่ ผมให้วิ่งไปที่ศูนย์นะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขแปด ศูนย์ก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า นะครับ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด หก แปด เก้า นะครับผมก็แปดคู่นะครับเด่นละสี่คู่นะครับพี่ๆเดี๋ยวสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยเนาะผมก็จะเน้นให้อีกทีนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ตามนะครับผม สำหรับนะครับสองตัวนะครับผมสองตัวผมให้ไปที่ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง นะครับ แปด เก้า แล้วก็แปด สอง นะครับพี่ๆ ตามนี้เลยนะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหก นะครับผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ก็จะเป็นหก ศูนย์ สองนะครับ หก แปด เก้า นะครับผมอันนี้ในรอบเช้านะครับ ทำไมเอียงๆนิดหนึ่งเนาะ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆรอบบ่าย ผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่แปด นะครับ สายรูดนะครับในรอบบ่ายผมยังฟันหกอยู่นะครับ ก็คือวิ่งแปดรูดหกนะครับผม แปดก็จะมี แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด แล้วก็หก เก้า นะครับพี่ๆอันนี้ในรอบบ่ายนะครับเนาะ ส่วนในตัวเจาะเลขสามตัวนะครับอืมนะครับ ตัวเจาะเลขสามตัว สามตัวนะครับก็จะมีแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แล้วก็หก ศูนย์นะครับ ส่วนในเลขสามตัวนะครับ ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผมก็จะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆถ้าใครชื่นชอบก็ อย่างที่บอกนะครับลองพิจารณาก่อนนะครับเนาะนะครับตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับก็เช้านี้กี่นะครับวันที่ห้านะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับพี่ๆขอให้รับทรัพย์ก้อนโตกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ